ในทุกสังคมย่อมมีความแตกต่าง ทุกคนมีบทบาทหน้าที่ของตัวเอง แต่มีสิ่งที่ทุกคนมีเท่าเทียมกัน คือสิทธิ์ในการเข้าถึงความยุติธรรม สำนักงานอัยการสูงสุดพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนให้เข้าถึงความยุติธรรม และบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียม เราได้พัฒนาการทำงานให้ทันต่อยุคสมัย และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลง พร้อมให้บริการประชาชนในทุกพื้นที่อย่างทั่วถึง ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร สถานะอะไร เรามุ่งมั่นและตั้งใจที่จะนำความยุติธรรมมาอยู่เคียงข้างคนไทยทุกคน สำนักงานอัยการสูงสุด